โหมื้อนี้ช่วงเช้านะครับบรรยากาศโคตรดีเลยมื้อนี้มีโอกาสออกมาตกปลาช่อนนี่หน้าประตูน้ำนะครับเป็นประตูน้ำเล็กๆก็มาติดตามรับชมกันเลยว่าเช้านี้โจพรานอุดรจะมีผลงานไหมนะครับโอ้โหมื้อนี้ แบบ เห็นปลาแบบมันเกี่ยวกันนะปลาช่อนนะเดี๋ยวผมซูมให้ดู ตอนมันเกี่ยวกันนะครับ นี่นี่มันจะเกี่ยวกันอยู่นี่แหละ เมื่อกี้นี่ผมเห็นมันสวิงกิ่งกันอยู่นะนะเห็นว่าเป็นน้ำเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะนะ นี่ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอนะครับอืมปฏิว่า โจพรานอุดรไปหาทำได้ความสุขของเขาอีกแล้ว <laughs> ไปดูกันเลยว่ามื้อนี้เช้า นี้โจพรานอุดรจะมีผลงานบ่โอ้ยโบติดติดขัดๆนะเพราะว่าแบบ มันเศร้าเกินนะเมื่อคืนนี้จัดหนักไปหน่อย <laughs> ไปเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับนะไป เพื่อบูเป็นการรอซ่ากันเลยก็ลุยกันจวดกันรถ มาครับหลังจากที่เราเตรียมของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ มาลุยกันเลยนะครับเหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับเป็น ปลาซิ่งพรานอุดรนะครับนี่มันก็สิอยากแบบเสียวๆในจักหน่อยเพราะว่าบ่ได้เอาสายหนามานะก็แบบตัดสดๆกันเลยนะก็มาดูกันเลยว่า จะมีผลงานไหมนะครับก็เสียวแน่จักหน่อยเพราะว่าอาจจะอาจจะซับแห้งบ่ได้นะ เดี๋ยว พี่อีขาดนะพี่อีหนึ่งจุดห้านะครับผมใส่ ดำน้ำมันนวลไปเลยนะ นี่ เป็นยังไงก็ ติดตามรับส้มกันเลยนะ เดี๋ยวใกล้ๆกันตอนแรก ฮะ ปลาช่อนมาเนี่ย หวังว่าน่าจะมีปลาเข้ามานะครับ เพราะว่า เห็นปลาช่อนมันเกี่ยวกันอยู่นะ คิดว่าปลาช่อนล่ะ เฮ้ย อิหยังวะ โอ้น่ากลัวเลยวะ เฮ้ย คือว่ามันบุกป่าออกมาเลยเย็ดเป็ด เอาสะแลงเลยวะตรงนางลงนะครับ กัดบ่ทันนะเมื่อกี้ อย่ามากัดอยู่นี่เด้อ อาปากมาแต่ไกลเลยวะ สงสัยตกใจความร้อนของผมแล้วมันก็ไปเลย โอ้โห ญี่ปุ่นก็มีครับ กัดแล้ว เช็คสาย เช็คสาย ฮัลโหลเทส นี่ สับเข้าไป สับเข้าไป โอ้โห หลุด แม่งนี่เชิงอนุรักษ์อีหลีวะ เป็ดเอ้ย อิหยังวะ อิหยังของเจ้าพาน เอาไหม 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 บ่เข็ดบ่หลาบ อืม กัดแบบยุด ปาก ทางเขาเลยนะ โอ้ โอ้ กัดแล้ว โอ้ หวด จุง จุง ดอกนี้จุง โอ้โห ไปวะ โอ้ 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 ผ่าน ผ่าน โอ้ ผ่าน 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 เฮ้ย ปลาช่อนหรือเปล่าวะ โห โอ้โห ทุกคนเถอะ โอ้ย เห็นเป็นเหลี่ยมๆนะ ปลาช่อนบ่วะ ปลาช่อนหรือปลานี่ ปลาช่อนครับผม โอ้โห มาแล้ว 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 น้องมากับคำว่าใช่นะครับ โอ้ ใหญ่มากนะ ดูเถอะ ให้ตายสิ โอ้ กัดแบบไกลๆเลยนะ ซุ่มไกลๆว่ากล้ากัด มา เออ โอ้ ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ใจตรงนิ่ง นะครับ มา อ้าปากดู ไปแล้ว ไปแล้ว ว่าเอ้ย โอ้โห สะบัดน้ำเส้นหนาดิฉันเลยวะ ขึ้นมา โอ้ เยอะชิบหายแล้วตัวนี้ เดี๋ยวดูดู โห ดูตัวมัน ครับ ใหญ่นะ ว่าปากเลยปะ โอ้เสียวพี่บาดมืออีก ไปเดี๋ยวเขาดำมันขึ้นมาเลยนะ มา ใส่โค้งขึ้นมาเลยไม่ต้องย่าน ไม่เก็บดอกมึงนี่ มา ขึ้นมานี่ โอ้โหนี่ครับ ดูตัวครับผม คือว่า นี่ขาผมนะครับ กับตัวปลาช่อนนะครับ แบบซ้ำกันเลยนะ โอ้โหใหญ่มากนะครับ โอ้ยส่งสายให้แล้วก็หมดเลยนะครับ นี่ กบย่าง ปลาซิ่งผ่านอุดรนะครับ เต็มคาราเบลเต็มงามปากเจ้ารถ เอา โอ้ยอย่าฟ้าวไป เฮ็ดบัตรประชาชนก่อนค่อยไปไหมอย่าฟ้าวไปไหม <laughs> ถ้าเฮ็ดบัตรประชาชนให้ปลาช่อนก่อนนะ โอ้โห นี่นะ คือว่าแบบ ใส่แบบโอ้โห บลึกบึกบือ บอระบือเลยแหละ โห ดำปื้ดเลยครับฝากผลงานผมด้วยนะครับในช่องโจพรานอุดรนะวันนี้เรามีผลงานนะครับหนึ่งแต้มนะหลังจากที่กัดสองสามเทียนะครับ กัดแบบตอนแรกมาแบบเป็นคืนเลยนะ คล้ายๆแบบว่ามันเกี่ยวกันอยู่นะครับปลาช่อนพวกนี้นะ โอ้โหถือว่าใหญ่มากแก้วไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าจะมีผลงานเพิ่มบอนะครับฝากผลงานของผมด้วยแล้วก็ฝากเหยื่อด้วยนะครับนี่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 ปลาซิ่งพรานอุดรนะครับ เป็นเหยื่อแบรนด์ของผมเองนะครับ เด็ดเลยกระเทยบอก แอคชั่นสุดมันนะครับ ตีเป็นปลาช่อนน้ำเค็มนะครับนี่ เป็นเหยื่อที่ออกแบบมาเพื่อน้ำเค็มโดยเฉพาะนะบ่ขึ้นสนิมนะครับดวงเบ็ดแล้วก็ แบบทนนะความหมายคือแบบ ทนที่สุดเลยกระเทยบอกละ โอ้โหดูปลา ไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับ ไป นะครับเดี๋ยวเอา ปล่อยนะครับตัวนี้เพราะว่า เพราะว่าผมขานเอาไปคั่วกิน <laughs> มันตัวใหญ่นะครับว่าเป็นตัวใหญ่เป็นตาบ่อยากนะครับ คือว่า เนื้อมันหยาบนะ ไป ปล่อยนะครับตัวนี้นะครับ ไป อืม เสร็จแล้วเราก็ไป จัดอุปกรณ์ของเราต่อนะครับ คุยกันตัว อุ้ย กัดโดนบ่ เฮ้ย ค่ายนะครับ อุ้ย ผู้ถ่ายทันบ่เมื่อกี้เนี่ย บ้าเอ้ย กูเพิ่งจะปล่อยเอง กัดโดนดวงเบ็ดนะเมื่อกี้ เฮ้ยคืนยังวะ คืนยังตามเบ็ดมั้งวะ ดูดูดูเนี่ยเห็นปะ โอ้โหมึงนี่มัน เฮ้ย พลัง สุดขอบโลกเลย ใกล้จะถึงแล้วก็บ่โอมแล้วไปเลยนะแบบกัดแบบจูๆไปนะ พอดีกัดโดนลงเบ็ดก็ ค่ายประมาณเนี้ย โอ้หลังจากที่เราตื่นมาตั้งนานแล้วนะปลาช่อนบ่กัดเลยนะเพราะว่าปลาช่อนที่นี่มันแบบว่าถ้ากัดแล้วมันระแวงนะครับเนาะกับไม้นี่นะเมื่อเช้านี้เห็นแบบปลาช่อนที่มันเกี่ยวกันนะเป็นเป็นคู่เป็นคู่เลยเห็นคู่หนึ่งนะ นี่ครับ ก็มื้อนี้ก็มีผลงานครับผมหนึ่งแต้มนะครับประมาณโลดันสองโลหรือแบบสองโลกว่าได้นะก็ฝากผลงานผมด้วยนะครับในช่องโจพรานอุดรนะครับวันนี้โจพรานอุดรจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวมื้อหน้าเขาต้องมา แก้มือหมายนี้ไหมนะเพราะว่าปลาช่อนที่มันน้ำทะเลนูนขึ้นมาเนี่ยมันจะตัวใหญ่มากแล้วก็งัดงันมันมากนะครับเนาะโอ้โห หลุดไปหลายตัวมากสำหรับวันนี้จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม จะได้มากมื้อนี้ต้องไปทำงานนะโอ้โห จะได้เวลาสุดๆเลยไปทำงานครับผม